สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักกัน ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับวันนี้ผมเลิกงานนะครับ วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับมาหา ทีมงานครับอาจารย์แหลมครับท่านมาใส่นกครับ แถวบริเวณนี้แหละนะครับเห็นว่าได้หนึ่งแต้มแล้วครับพี่น้องครับ อ่า ก็เลยตามมานะครับ น่าจะอยู่บริเวณไหนสักแห่งนะครับนี่ ก็ไม่ได้ยินเสียงนกอะไรเลยเงียบอยู่ครับตอนนี้เงียบกริบเลยห้าโมงพอดีครับ กำลัง คุยกันนะครับทางโทรศัพท์อยู่ครับตอนนี้ ประชุมสายครับ <laughs> คนประชุมสายครับพี่น้องครับนะ อยู่โซนนี้แหละนะครับนี่อยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวยังไงค่อยรอดูครับเฉลยวันนี้มีแต้มแล้วครับหนึ่งแต้มแน่ๆแล้วนะครับจะสวยงามขนาดไหนผมดูในรูปก็เห็นแต่หัว <laughs> ตัวก็ไม่ได้ยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรอดูครับพี่น้องครับว่าจะสวยงามขนาดไหนบ่อเด็ดบ่อดังครับบ่อนี้ครับบ่อในการทดลองพวกผมนะครับ เดี๋ยวรอดูตัวครับผมเพราะว่า บ่อนี้คือได้ไปก็คือขึ้นหมดทุกตัวแล้วนะครับผมถือว่าผ่านอยู่ก็เลยต้องตามมาดูอีกนะครับ ครับโอ้โหเหมือนนกจะอัดกันครับบริเวณนี้เลยนะครับนี่ เต็มเลยครับนก นกมันกำลังจะ ทยอยนะครับทยอยขึ้นภูครับพี่น้องครับ นี่ตัวหนึ่งนี่ครับเรียกอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่านกป่าหรือนกต่อนะครับเยอะไปหมดแล้วครับตอนนี้ อืมอัดกันอยู่ตรงนี้นะครับ ยังอีกไกลนะครับภูนู่นครับผม เป็นป่าหนาๆครับ ตรงนี้เป็นที่ฝึกนกอย่างดีเลยครับพี่น้องครับ เนี่ยครับป่าหนาๆแบบนี้แหละ แต่ก็ต้องระมัดระวังครับพวก เหยี่ยวนะครับอันตรายมากถ้า ราบๆนี้ถ้าห่างนี่ก็ โล่งๆอ่ะครับอย่างเงี้ยอันตราย นะครับต้องใส่แบบ หนาๆอย่างเงี้ยสักหน่อยนะครับ เพื่อป้องกัน ทาง นีทีไล่ของเหยี่ยวนะครับ แต่แหลมก็ยังไม่ได้เอานกลงคิดว่าน่าจะน่าจะนกกำลังขึ้นมาครับพี่น้องครับ จากข้างล่างนู้นนู้นจะเป็นทุ่งนานะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นทุ่งนา อ่านะนกน่ากำลังจะขึ้นมาแล้วมันจะมาพักอยู่ตรงนี้ก่อน นะครับแล้วสักหน่อยก็คงจะ บินขึ้นตรงยอดภูเลยครับพี่น้องครับ โอเคครับรอลุ้นไปกับอาจารย์แหลมนะครับจะมีแต้มสองหรือเปล่านะครับรอดูครับพี่น้องครับ มาแล้วครับผม อาจารย์แหลม นะ เป็นอย่างไรบ้างฮะ
ว่าจะแต้มสอง
อาจารย์แหลมว่าจะเอาแต้มที่สองมาอย่างนั้นนะครับโอ้ครับผมอาจารย์แหลมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้หนึ่งแต้มนะวันนี้
เข้าดีครับ แม่นครับ
ตัวไหนจัดวันนี้
บักกัน อันมุกดาครับ
เจ้ามุกดาแต้มที่สองแล้วครับ
ครับ
อันนี้ตัวไหนนี่
ตัวมุกดาครับ
เจ้ามุกดาลงก่อนเนาะ
แม่ครับ
ครับยังเหลือเจ้าอินทาอีกตัวหนึ่ง
กินข้าวเทวรัตที่เสียงกากาคือบ่เหยียบไปเทียม
น้องนกเชลยอยู่ในละมาแต่ตัวเลย
จะเลยพูดครับพี่รถ
โอ้
ผมว่านกตัวนี้มันเข้ากันผมเรียก ยาออกมันนี่
โอ้หลบมา
ครับ
นะครับที่ที่ที่อัดกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอาจารย์เมื่อกี้นี่
ครับ
โอ้ไม่ใช่มันเหยียบเลยเหรอถ้างั้น
หมอนี่บักอีไทยนี่
เอาเลย
ครับ
โอ้ผมก็นึกว่านกป่า
นี่อีไทย
ครับ นึกว่าเจ้าอินทาอยู่ตรงนู้นไม่ใช่ แต่จริงๆตัวนี้เจ้าอินทา
มันอยู่นี่ครับครับมันโค้งมาดิมันท่าโค้ง
โอ้ โอ้ยตัวนี้ผมนึกว่ามันนกป่านึกว่าเจ้าอินทาตรงนู้นนะไม่ใช่
เฮ้ยมันไม่ตกเสียงนิดหน่อยแต่ว่าอยู่เชียมัน
อืม ครับ ไม่มีอะไรหรอกทางนั้นไปเอานกลงเลยทางนั้น
ครับ ครับ
โอเคครับเดี๋ยวรอ ดูเฉลยสิครับบ่อนี้นะครับเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ ครับ
มาแล้วครับพี่น้องครับ อืม ครับก็เดี๋ยวมาดูตัวตนเลยครับพี่น้องครับโอ้โหกรมประชาสัมพันธ์เรานะครับผมลำโพงก็ยังไม่ปิดอ่ะ
มาเปีย
ฮะ
มาเปีย
<laughs> เนี่ยครับเฉลยโอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นะเอามาดูได้ไหมอาจารย์
ได้ครับ
บ่งบอกด้วยว่านก เจ้ามุกดานะครับจับเฉลยยังไง อ้าวเอาเบ็ดมาเล่นหน่อยนะอาจารย์
ผมมาจากบ้าน
เออ
เฮ้ย บ่แวะ
เอาหลายอย่างเลยใช่ไหมทั้งต่อนกทั้งตีเบ็ดโอ้โห
ไว้บ่เวลาเซ็ง ประมาณตะบันเลยบ่แวะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวรอดู ว่า ยังไงบ่อนี้บ่อทีเด็ดของพวกเราก็คือบ่ออีปูนะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่าอาจารย์
เลี้ยงอำลำฝุ่นแล้ว
ตูดเป็นยังไง ฮะ
เลี้ยงอำลำ
อืม
ดัก
ครับจนออกเทาเลยเนาะ
ครับบ่ที่ใดบ้าน
อ่าอู้ตัวโตมากครับนก
ไง
เสียงอะไรอาจารย์ได้ยินเสียงมัน
เสียงกลางครับ
เสียงกลางกลางนวลหรือกลางหองหรือ
รุด รุดลูกตัว หน่อยหนึ่งครับ
อืม
นกเสียงกลาง บ่บ่หวง มันเขา
มาเล่นมาเล่นกันนานไหม
มันเขาคู่กับบักกันนั่น บักหวงบักหวงนี่บักของคู่หวง
อินทา อืมครับครับ
บักหวงนี่ยินเสียงมันอยู่
อืม
ไม่เหยียบ มันจะเป็นบักกลางนวล
อืมแสดงว่าเป็นนกกลางนวล
ครับนกคนนี้
พะเนียดใหม่ด้วยพะเนียดของอาจารย์ยัน
แม่ครับ
แบ่งมาให้เล่น
แม่ครับ
อืม ดวงตานะครับสวยนะครับนกเนาะ
แม่น
นี่ ไม่ต้องกลม กลมตัวอะไรมากครับพี่น้องครับนี่เล็กๆแค่นี้
นี่แม่นครับ
นะครับพอแล้วครับนกไม่ต้องแบบ
ผมผม ผมเห็นตา
ใหญ่ๆบ้านผมจะว่าแบบสวดแบบใหญ่เกินไปก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
เห็นตาไปเลยผม
อืม
นั่นเลย
ครับ
เห็นตามัน
มนมนเล็กๆดีๆนี่แหละครับถ้าเทียบเงินก็เงินยี่สิบห้าสตางค์
แม่นครับ แม่น
ใช่ไหมอาจารย์แหลมถ้าเกิดพวกตาสวดตาใหญ่ก็ เงินเหรียญสิบบาทอันนั้นมันใช่ไปเอาให้มันเล็กๆเหมือนกับเหรียญยี่สิบห้าตังค์ครับ นี่ครับลาย บออีปูนะครับ ก็ถือว่าเป็นฤดูกาลแรกนะครับของปีนี้เลยที่ที่ได้นกจากบ่อนี้ไป
นะครับ
นะครับเพราะว่าจะแหลมมาเปิด นั่นก่อนมาเปิดบ่อก่อน
เด่น แดงมึงแดงขึ้นนก
อ่า โอ้ขนมัน ขึ้นเต็มหมดแล้วครับนกเนาะ
นะครับ
แหลมดูครับ แน่นเอียดเลย หาง อ่า เอาหางก็ยังมี นี่ครับขึ้นมาใหม่อยู่อาจารย์ ก็ยังไม่นั่นนะครับนกแต่ก็ยัง ถือว่าเล่นครับนี่
สู้กันอยู่
เพิ่งขึ้นมาใหม่ครับนี่หาง เส้นนี้เลยนะครับ เป็นเส้น เส้นขาวนะครับเส้นขาว เส้นขาวจะมีฝั่งละสี่นะครับ ฝั่งนี้สี่ฝั่งนี้สี่แล้วก็ตรงกลางที่ที่เป็นดำนี่อีกสี่เป็นสิบสองพอดีครับสี่สามสิบสองเส้น นะครับนี่ โอ้ เอา ถือว่า เป็นนก ลาย ลายเล็กนะครับนกนะ ดูปากครับก็จะ
ผมไม่ยำมัน
อืมสวยครับหมึกก็โอเคครับหมึก ขนาด เกือบหนาครับหมึก <laughs> อ่าโอเคครับผมมาแล้วครับหนึ่งแต้ม
ครับ
ทำท่านิสิตไหม
บ่ครับบ่
<laughs> ไม่เอา
บ่เปลี่ยนทางใหม่แล้วบ่
เออ ฮะ มีท่าใหม่แล้ว
ครับ
โอ้
เปลี่ยนทางใหม่แล้ว
อ่านได้จับดูแข้งหน่อยอาจารย์ลืมดูแข้งดิ
แข่งไอ้ที่ดีมาแข่งมัน
แข้งใหญ่ไหม เฮ้ย ครับเสียงดังอีกอีกเลยนะครับ <laughs> อีกอีกตัวเมีย อืม มัน ฝั่งนี้แตก แตกหนึ่งครับแตกหนึ่งโอ้
อืม เดี๋ยว
อืมเย็นเย็น
เดี๋ยวไปเขา
ครับบ่อนี้มันถือว่ามี ผลงานก็คือนก ขึ้นเร็วอยู่ครับ
ครับขึ้นเร็ว
อ่าทุกตัวนะครับที่ที่พวกผม ได้ไป
ของอาจารย์อรุณ ต้องไปถามเราว่าขึ้นแต่ว่าออกแอบทีเดียว
อืม ตัวนั้นน่าจะอายุเยอะที่สุดแล้วนะครับ
ก้อนหมูครับนกตัว
อ่า
ก้อนหมูเลย
แล้วก็ ลองลงมาก็อยู่กับผมเลยเนาะตอนนี้เนาะ
แมนอยู่ลองมาพี่น้องอาจารย์
ณตอนนี้มาที่ว่าที่เหลืออยู่มีทั้งแบ่งไปด้วยเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แมน แมนครับ
แบ่งไปด้วยอะไรไปด้วยหลายๆ
ของ มาก็เป็นของของพ่อเงี้ยน พ่อเงี้ยมาเพชรไรเดี๋ยว
อ่าพออะไรคำบง
แม่เอาไปตัวหนึ่ง
อ่า
แล้วก็มาหาอาจารย์วะ
ครับ
แล้วก็มาหาผมบักตุ่มหน่อย
อ่า ตอนนี้ผมเก็บไว้สองตัวนะครับบ่อนี้แหละนะครับก็คือเจ้า
ครับ ตัวตัวอีกตัวหนึ่ง
ที่ตัวเป็นนกคอบิดนะพี่น้องครับที่ผมรักษาตอนนั้นนะ
ตัวที่หาบ่ได้ ตัวที่หามันเป็นอัน บ่บ่พันพอตัวที่หามันเป็นที่เลขของบักเสียงหน่อยตัวที่สอง ของบักเสียงหน่อยตัวที่สองมันสิบ่ใครพัน มันจะเป็นบะและโป๊ะไปเลยของมัน
อืม
แต่ว่าผมจับตัวแรกให้ได้จับไว้เด้นก
ครับ อ่าตอนนี้ก็ถือว่าเชลยนะครับได้สองแต้มนะครับเจ้ามุกดาก็ถือว่า
สองแต้มครับ
อ่าได้ได้ได้ดูเฉลยแต่ว่าอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวต้องไปดูอีกแต่ว่า ก็ถือว่าจับได้ อ่าดีปานปานกลางนะครับนกนะครับ
บ่ถึงก็ไปดีไปปานกลางแต่ว่ากับบ่ถือเสีย
ครับ ครับ ก็ไม่ได้บอกว่าจับแบบ อ่า ไม่มีอะไรดูเลยอย่างเงี้ยก็ไม่เอาอย่างเงี้ยเนาะอาจารย์แถมเนาะ
บ่บ่บ่
ต้องมีอะไรแบบได้ดูแบบนี้บ้างสวยๆอ่า
อันนี้ก็ยังว่ามันมีอันนั้นให้เบิ่งอยู่
ครับมีลายมีอะไรแล้วมันอยู่ที่บ่อนะครับนกบ่อดีมันก็ ถือว่ามันจับได้บ่อนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ
เห็นป่ะ นกเขาหัวมันมันไม่มีปัญญาจับเอาเลย มันริ้วเห็นป่ะ ริ้วหอยเขามันอัดหรือมันคู่กันนี่
อืม
โอ้ย ว่ามันจะตายตัว
ตัวไหน
บักอีท่าครับ
อืม
มันมันนูนบ่จับมันเลยบ่ได้
ครับ
บ่ได้
สุดท้ายก็เสร็จเจ้า มุกดานะครับผมเออ
หมูด่าแต่มันหอยแต่ว่าข้อนสองนี่ก็
โอเค
ถ้ามันต้นไม้
เห็นว่าจะแหลมย้ายออกจาก ที่เก่ามัน
แม่นครับถ้าบ่ใหญ่ก็
ที่ตรงที่มันขันเนี่ย
แม่นครับ มันต้นนั้นมันไม่มันมันเป็นต้นเหี่ยวขึ้นไปมันไม่บ่งเล่นไหมอาจารย์มันมันเล่นเล่นถึงเทิงพุ่นมันมันมีต้นทูกันมันเล่นถึงเทิงมันบ่ลงมาเลยนก
อ่า ครับ
ถ้ามีต้นเหี่ยวเป็นแต่งามที่ห้วยมันก็ตายมันดีดินแล้ว
ครับ อืมอาจจะอาจจะเนาะ
ครับพอมันคู่เขากันโอ้
ครับผม
แต่คุยกับอาจารย์มัน
ถือว่าบ่อนี้ผมยอมรับนะว่าเป็นแบบว่าฝึกฝึกนกสายภูได้ดีมากจะแหลมเนาะ
แม่นครับแม่น
บ่อเนี้ย
โอ้มัน
มันหนาครับมันหนาดี
มันหนาแล้วก็หิน
ครับ
แล้วก็มีน้ำพร้อมเลย มีสลเปอร์พร้อมเลย
ว้า
ฟังนั้น
sniper ไม่เอาครับ
ฟังนะครับไปไม่ได้เลย
ฮะ
ฟังนะครับไปไม่ได้เลย
โอ้มีหน่วย sniper อยู่ตรงนั้นอีก
แม่ครับแต่ผมยังแต่ผมยังบอกกล้าเอาบักกันผ่านไปเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันมี เหลียว
อ่า
เพราะฉะนั้น
ไปไม่เอาครับแบบนั้น
มัน ไปไม่ได้เลยท่านผมคือห้องใส่ทั้งนี้แต่พอดียังกดปูดเรื่องเขาอยู่แล้วบอกเนี่ย เอานี่
อืมครับผมเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับผมได้แต่ มาแอบดูทีมงานอย่างครับยังมีเวลาก็คงน่าจะเป็นพรุ่งนี้
อืม เนี่ยครับ
ที่จะพอมีเวลาที่จะได้
พรุ่งนี้บ่มีไปบ่มีนกไปแล้วโมพรุ่งนี้ว่าจะพาไปบ่อนี่แล้ว บ่อ <coughs> บ่อคันบุรี
บ่ไม่เป็นต่อใช่ไหม
บ่อคันบุรีคำเลือไปนี่ละ
พาไปบ่อดีๆหน่อย นะครับผมอ่าก็ได้ดูแต่ทีมงานอย่างนี้แหละครับผมก็มีความสุขแล้วนะครับในการ อ่าต่อนก
โอ้นี่ก็โซชิได้ นกกระไดย่างอยู่ขาล่า
ครับ ก็ธรรมดาแล้วครับผมมันไม่ได้ง่ายๆหรอก
บ่ได้ไงเลย
กว่าจะได้แต่ละตัว
ถ้านก ถ้านกว่าเตียนใจก็บ่ได้เด้นก บ่ได้เป็นตัวนกบ่ได้ใจเฮาเลยแต่มันบัก สมุนนี้ยังบ่ได้มันบ่ได้ใจผมยังได้นก
อ่า
ถ่ายได้บักอุ้ยถ่ายได้บักอุบลผมมักนกสไตล์เร็วๆผมบ่มักนกแบบมันเขาล่มก็จริงอยู่แต่ว่ามัน เนิ่นหลาย
มัน
ก็นั่นขันหาผมก็ใจขาด
มันช้าใช่ไหมอาจารย์ครับมันเนิบนะครับมันไม่เร็วไม่จัดจ้านอาจารย์แหลมต้องแบบสไตล์เจ้าเสียงเล็กของแกนะครับ
แม่น แม่นครับ แต่ว่าถ้ามัน
เร็วๆอ่ะ
บักกะนี่ถ้ามันขัน ขันไม่ขันอันนี้มันจะใครอยู่ มันบ่ใครขันหาบ่ใครนะครับ
เออมันก็ต้องนะครับเพิ่งสองแต้มเองก็ใจเย็นครับพี่น้องครับเนาะ
แต่ว่าถ้ามันนั่น
ไล่นก
เป็นแต่ว่านกเขาหัวมันบ่มีป่า ดีแต่ว่าบ่มีป่า
นั่นแหละดีที่สุดแล้วนั่นแหละ
ครับบ่มีป่าเลยเอาอยู่ตอดเขาอยู่ซั่นน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละของดีครับนก
ครับ
ห้ามทิ้งนกเด็ดขาดครับทีเด็ดเลย
ครับบ่มีถิ่มนกตัวนี้
อ่าเอาพี่น้องครับก็
ผมซ่อมมึงสองเทียแล้ว
เอาไว้ประมาณนี้ครับก็ดีใจกับจ่าแหลมนะครับที่
ครับ
ได้แต้มหลังจากที่โอ้โหถือว่านานเหมือนกันนะครับไม่ต่างอะไรกับผมครับช่วงนึง
โอ้นั่น
นะครับนะก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งสร้างมือใหม่นะครับสำหรับผมจ่าแหลมพรุ่งนี้เราจะไปไหนยังไง
ไปเนี่ยไปทาง
ค่อยว่ากันเนาะจ่าแหลมเนาะ
ครับ ครับครับ
พาไปบ่อที่ดีๆหน่อยอย่าไปบ่อที่มันอ่าดินดินแล้วก็ไม่เป็นต่ออีกต่างหากไม่เอานะครับอย่างนั้นไม่เอาครับไปว่าครับไปจ่าแหลมสวัสดีครับสวัสดีครับ